ไปรถนี่รถหกล้อ
ไปใช่
ไปเยี่ยมน้องสาวกูแล้ว
มันไปทำงานไรเหรอ
เป็นกะลีอ๋อ วันก่อนกูไปที่หนึ่งแล้วมันให้มาสองร้อยกูจ่ายวมเดียวหมดเลย
ใจวอมเดียวนะ มึงรับทุกข์กันหน่อย
ไอ้แล้วกูคนตายนี่มึงดูถูกมากไปแล้วมึง ว่ามาคนที่กูทำโทษแล้ว จำอยากให้ไรนี่
อ๋อ เออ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  มึงอย่าบัตรที่คนเรานะ
เออ
คนมึงอย่าบายโยฮัน
เออจ้า
คนในครูสอนในผูกพา ซ่อนคาสีทรงกำไล ครูสอนให้พกพายสอนคานิโยวิวัฒน์สันตุสัพพะโลโควินัส
ว้าว นู่ล่ายังหวาสวดกันแล้ว โอ้ยสวดนู่ล่าแล้ว
ไอ้ร้อยหาตีเตตูตาไม่รวยเลย
เดี๋ยวมึงว่าเราไปเมื่อล่ะ กูก็เราไปเมื่อแหละ
ไม่ได้ทำจริงใครบอกพี่นี่ อืม
มึงอยากได้วายกล้นรับยากแต่กูจีดันอยู่นี่ ว่าก่อนซี่ก่อนได้ปะนั้น
อ๋อได้ไม่พรือ ผมจะขอกล่าวมาเรียงเราขี้ยก ยกก็จริงจกชวนจกกับคิงคือ
ทุกตอยเข้าข้างนอนข้างดังฮือ
เมื่อโนดังฮือนี่ยกมือยอมแพ้
จึงเล่นพึ่งกามันชวนกันมาแล
ข้างควายตักแกมันเป็นคำมาการ
อยู่บางมันนางข้างปลาวาน
นกเอียงเสียงว่าหลอกหวานครับบท อืองางข้าเชขึ้นไปแค่คอหมด ปลาลอยปลาลดมันขับรถอยู่บนวัน
เห็นพระอินทร์แกนั่งกินหัวมัน คอยอยากปักสันคอยขอปันจักทอน
อ๋อ นกคูดนกเข้ามันนั่งเล่าไม้คอน
มุสั่งพังโพนไปแหล่นอนเต้นรอก นางเอกลิเกทุกเนคางออก
ลูกเขียดตาจกมันขิดดักนกยาง
แม่มูตามนี้มันมีตายห้างออก ตักแทนตีนดังเหยียบช้างขี้แหลก
กุ้งกับแมงดาชนกันไปเยอะ
ผู้เลื่อมปากเพชรชวนเหย็ดกับผู้บง
เอา
และคู่ตีหม้อจนหัวดอเป็นน้อง
เอา
ด้านเที่ยงนอนรองไปเป็นน้องหน่อย
แล้ว
บ้าตั้ง
เฮ้ย
บ่าเตียงบงล้อเดือดร้อนถึงหม้อไว้เออ อยากได้ใจไปร่องหน่อยใครแลอืมอย่ากำเพชรนะ บักหำอยู่รอแต่ว่าดอกคอยใช้แหวน บักเท่งดอกแล่น
อ๋อ เสียรำคาญที่ของพี่นี่ ทำกันได้ดีดีมันเป็นเอกลักษณ์ของชาวใต้ดิ นี่นี่พวกเรา สนุกกันพอสมควร แต่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกเดินทางจากถ้ำ เออ น้องดาวจ๊ะ
ค่ะ
อยู่ถ้ำอย่าไปไหนนะน้อง
พี่ไปกี่วันกลับล่ะ
อย่างช้าก็เจ็ดวันกลับปกติธรรมดาพี่ไปไม่เกินเจ็ดวัน พี่จะกลับมาหาน้องสาวพี่
ค่ะ
ถ้าหากว่าใครมาพบมาเจอน้องอย่าเพิ่งบอกความจริงเขานะ เธออย่าบอกว่าเธอในชื่อเสือดาวนะ มันจะมีอันตรายจะเกิดขึ้นกับน้องเพราะตอนนี้เราทั้งสองคนพี่น้องมีค่าหัวที่แพง
ค่ะ
ระวังตัวหน่อยนะเออหน่อยนะ
ค่ะพี่ขอให้พี่โชคดีแล้วก็ ทำงานสำเร็จผลในสิ่งที่พี่ปรารถนา
พี่ไปก่อนนะน้อง เสื้อดำปรากจากลาในป่าหน่อยเตง เสื้อดำจากลาในป่าหน่อยเตงเส้นวังเวงเสื้อดาว น่าเศร้านั้นแซ่น้อยอาย อยู่หน้าตำลำพังนี่นังสบาย เราจะปราศัยถึงสามใจรีปากายบ้านมา ต่อท่านขุนศึกพร้อมมีทอง เมื่อท่านขุนศึกใจสิง มาพร้อมกับมีทองนี่นะพี่นะ ครับ เราจะต้องซื้อไปเพราะ เป็นห่วงใหญ่นักนะ เรื่องเสื้อดำเสื้อดาวที่เขาฆ่าบิดานี่เลยครับ บอกเพราะเหตุเพราะว่าเราไม่ผิดสักนิดเลย เหนื่อยเหลือเกินครับทองครับเหนื่อย บ้านคนกาไม้เท่านี้ นั่นต้องใช้น้ำไหวไรตรงนั้น เออเว้ย
ต้องใช้ร้านขายอาหาร
ร้านขายอาหารมาอยู่ในถ้ำเหรอไม่รู้
ขายเชือกขายหมดสั่ง
อาหารหมดสั่งอะไรได้
รวยเออ อาหารเชือกกับมึงเราจะเสียใจเชือกกิน
โอ้ จะทำปนันเลย ทองไปหาเจ้าบ้านหน่อยสิ
เออไปทองเข้าไปถ้ำเลยที่คนอยู่ไม้ในถ้ำมัน
เข้าไปดูที่ทองขับขับผมเข้าไป คนคอยนี่เด้อนะ
แต่พูดข้าวก็ว่าดีทองเออถ้าชาวบ้านยัง
ชาวบ้าน ชาวบ้านครับ คนไหนใช่มาเลย ผู้ค้าตา
อ่านะดับเหลืองกันแล้ว เจ้าควรอยู่วันนั้นเนี่ยต้องเหรอ
ชาวบ้านครับ
ค่ะ
คือเสียงเด็กยิ่งกัน
ใครกันเหรอคะ
ผมเองครับ หมวดมา
อ๋อผู้หมวดมาเหรอ
ครับ
อืม มาจากไหนล่ะ
มาจากในเมืองนู้น
เชิญเข้ามาก่อนสิคะ
ช่วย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 แล่สุนัขกันนะครับ
แกสุนัขที่คบมาผม
อ๋อ จะทำไก่มี่เหรอ มันอยู่แน่งๆ
นะ ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่กัดถึงมันกัดมันก็กินไม่หมด
อ่าลูกเล่นเสือเปล่าแล้ว ตู้กันมาได้กินคนมดหรอก
ทอง ทองมานี่เร็วทอง
ครับ น้องสายพิน
ค่ะ
รู้สึกว่าหิว
อ้าว ทำไมไม่ซื้อทานซะล่ะเท่าแก่ต้องมีเงินสิ
มันคือว่าไม่มีใบละย่อย
อ๋อ
มีแต่กักละบาท
สงสารเท่าแก่จริงๆอ่ะ ไหนลูกน้องบอกมาเถอะคนที่นี่เขามีน้ำใจ นะไปบอกลูกน้องมาทางนี้นะ เดี๋ยวสายพินจะจัดการหุงหาอาหารเอาไว้ให้ แต่มีอะไรก็ทานกันตามเรื่องเพราะบ้านฉันนั้นเป็นบ้านป่าจ้า
อ่ากินได้เพื่อผมไม่เกี่ยว เออน้ำชุบซุปจ้าไก่ไม่ต้องต้ม
ทำไมอ่ะ
ถอดเลย ไม่ทำไม่เสียเวลา
เออ <laughs> ค่ะไปบอกลูกน้องมาสิ
ครับ ตอนเดียวพวกนู้นมาอย่าไปสนใจก่อนนะ
ทำไมล่ะ
อย่าไปเล่นลกเล็กกับมัน เจ้าชูเพ่บอกกันยังลูกยังเมียแล้วเพ่
เขามีลูกมีเมียกันแล้ว
อันนั้นผมคนเดียวที่เป็นโสด คือผมสงวนความเป็นโสดเอาไว้ให้กับคนที่ผู้หญิงผมรักจริงกับ แล้วเงินทองของผมมีแต่ได้ผมถอดทิ้งกับผู้หญิงคนนั้นหมด
เหรอคะ
ครับ
โอ้
เออน้องสายพิน
ค่ะ
พี่ที่ไปบอกลูกน้องมา
ค่ะ
ยิ้มที่น้อง
อี
จับมันมากครบเร็ว ครบแข็งจัดน้ำครบแข็ง แล้วมาล้ำมาตรงนี้จัดแม่ทองนี่กูชัดตายเลย เออครบไม่บอก กูได้ตีมานี่ตายอยู่เถียกูแหละ เฮ้ย ตายอยู่แล้ว เฮ้ยมันนึกว่าเกณฑ์เมียมีถึงไผ่แก่กู เฮ้ยรถออก เดินเพื่อไก่ชนคน เป็นไงยศทอง พบเจ้าบ้านไหมพบครับ นักเรียนรุ่นเดียวกับผม ไอ้ไรครับ นักเรียนรุ่นเดียวกันเลย ขึ้นหมอนนึ่งพร้อมบอกมันจะพอกอัวกับจันทราม เฮ้ยฟังจือ ฟังไม่ถูกโอ้ เด็กโอ้ดี
นั่น
เออ อย่าล็อกเล็กกันบอกอะไรมันของใครของมันนะ เออ รู้พอมันรู้เด็กไม่ตายหรอกกูมันไว้กับไอ้นู่ มันจะกลับไปได้วัวซุ่มว้า มันยิ่งกว่ากับวัวซุ่มเออต่างไม่ละ กูมันไว้กับพอมันแล้ว อย่าเล่นไรนั่น พอที่พอไรเราอีแต่งงานกันเราไม่พูด นะบอกเสียแล้วน้องคุณซึกก็เหมือนกันอย่าทำตาเล็กตาน้อย เดี๋ยวผมไม่เตือน ผมมาห่วงมาแต่ว่าหึงเออเอาจ้ะ เรายอมรับแล้วของใครของมันเออเอาถ้ามึงก็เป็นไม้อยู่กูเห็นใจนะ มึงก็มาตากินข้าวอยากแรกหมาก ไปลูกหมี
เชิญค่ะ เท่าแก่
ครับ
ไหนลูกน้องล่ะ
นัว ขึ้นไปเลย ชายอยู่ใจไม่รู้ ถ้ามาล็อกเล็ก
อย่าไปขู่ลูกน้องสิ
คือไม่ได้พวกนี้ถ้าว่าปล่อยแล้วมันมันเคยตัวนั่น มันไม่กลัวนี่กับเรา
ค่ะค่ะใจเย็น
ไอ้นี่
ๆไร
ทอดเกลือกับมั้งอ่ะ
เกลือที่แม่มึงยังตะก้างเนี่ย มันกูจะดูคาดต่อเลย
อ๋อเออไม่เกลือจริงอันนี้
อย่าไปขู่ลูกน้องสิจ้า
เฮ้ย นี่ ไม่ต้องเล่นเลย นี่ยิงไอ้แม่นังไอ้แหนงออก กูเลยเองกูเลย สวัสดีครับพี่สาวฮะ <laughs> ทำไมเรียกฉันว่าพี่ล่ะ ก็คุณเป็นแฟนพี่ชายผมนี่ครับ ใครแฟนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเยอะหน่อย ไปไล่ยาวอ่ะเนาะ ไปไหนทอง กินข้าวเลยกูเลย กินข้าวกูมั่งเลย เดินเข้าตั้งหลังบ้านขึ้นในครัวไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวเอาข้าวนี่กูกับพ่อกูรู้นี่ กินแต่ก่อนก่อนอื่น ฉันฉันไม่เข้าใจที่คุณพูดนะ ก็คุณเป็นแฟนของพี่ชายผมไง แฟนใคร ก็คนที่ยืนคุยเมื่อกี้อ่ะก็บอกว่าเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกัน และก็เคยมั่นกันไว้แล้ว ตายตาย <laughs> สายพินไม่เคยรู้จักค่ะ อ่างั้นแกไป เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันรู้จักกับเพื่อนน่าหรือไม่ ไม่เคยรู้จักกันเลยกับคุณสุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์น่ายาว เพราะคนเมื่อกี้เนี่ย นั่นคือสุรเชษฐ์ ค่ะแม่เอ้ยคุยไปร่มแล้ว คุณสุรเชษฐ์พุ่งเหมือนหม้อตำตอด แม่เอ้ยแม่ พี่เชษฐ์ พี่แม่มึงเอ้ย ไอ้เนี่ยต้องกูเวียนรกเล็กไปนั่นมันเจ้าขี้ด้าไปนั่นเลยอ๋อ แล้วก็มาบอกถึงว่าเพื่อ ก็บอกว่าจะมาซื้อ ที่เอาไว้ทำนากุ้ง หา มา มาซื้อที่ทำนากุ้ง ค่ะ เขาบอกว่าเขามีนากุ้งมากที่เอ่อปากนคร จังจังหวัดนครศรีธรรมราช นากุ้งมันมากค่ะแม่เอ้ยแม่ ชาวพุทโธใจทีเคลือกตายก็ไม่ แม่เอ้ยแม่จะสมมติว่าเขาบอกว่าเคยตายคว้างในที่บ้านคนนั้นแต่ที่คว้างอ่ะไม่อยู่นี่ ชนมาจากหยีปากอยู่นี่ อ๋อเรียกกันโมนั่นอย่าง โอ้แล้วก็ชื่อจริงชื่อไงอ่ะ ชื่อยอดทอง ชื่อทอง นั่นไงโอ้ <laughs> มันชื่อตรงกับสุนัขตัวนั้นล่ะโอ้ นั่นไงแกต้องเปลี่ยนชื่อ มาจากคุณสุราเชษฐ์ พี่บอม กูจะกับเจ้ามัวกัน อย่าเอาแต่ใจนะเพื่อน มานั่งจักเดียวจี้มันไม่ใช่คนแก่น้อยนี่เต่าแก่เออ หน้าคุ้งก็เหมือนมันดูต่อกันมึงกับกู นี่นี่นี่หยุดก่อน เออ ขอโทษนะ คุณชื่ออะไรไม่ทราบอะ ฉันชื่อสายพินจ้าสายพิน ค่ะ ยอดทองครับ ยอดทอง ครบ มานี่หน่อยสิ เออ คือว่าคืออะไร ผมเรียกได้ยินไหม มาครับผู้บังคับบัญชาเรียกไอ้ทอง เร็ว ไปไปหนังนู่นมึงหนังอะไร ไปหนังนู่นมึงหนังอะไร หนังตั้มทีหนังอยู่เป็นประจำจ้า คุณทำอะไรผิดเมื่อกี้ ไม่ผมลักๆผมแก่ผมนี่ เออผมอุบาทผมนี่ จะว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกคุณก็ว่าได้ไป ไปขอโทษเขาซะ ไปขอโทษกันเดี๋ยวนี้ ครับ เออ ว่าไงหรือคุณสุรเชษฐ์ บายโยนี่ เล่นเล่นนี่แม่ เออ ผมชื่อจริงชื่อยอดต้องชื่อตรงกับไอ้จัดไหนมัน อ๋อ แต่ผมไม่โดนน้ำผมไม่เอา อ๋อเหรอคะครับ ก็คือว่าน้องพินค่ะ คือคำพูดของผมทุกคำแต่พูดมาได้ใจนะอาจจะพูดละลับละลวง เล็กๆน้อยๆครับผม ผมไม่ถือครับ ค่ะ เออ เชิญข้อโทษข้าจารย์น้องพิน ลิ้นออกของน้อยชาติแล้ว ทองนั่นแหละขอโทษเขาครับครับผมขอโทษ ฉันพร้อมแล้วที่จะให้อภัยนะฉันไม่ถือหรอกครับครับขอบคุณครับ เออนี่คุณ ทำไมเหรอคะ ผมเองชื่อขุนศึกนะขุนศึกขุนศึกใจสิงห์ พร้อมด้วยยอดทองลูกหมีพวกเราเดินทางมาสืบบ้านของเสือดาว นะครับ คุณอยู่ในแถวย่านบ้านนี้ รู้จักหน้าตาเขาบ้างหรือเปล่าฮะรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน รู้ๆก็แต่ว่าเขาอยู่ในแถวย่านบ้านนี้ครับ เออ <laughs> ฉันก็รู้ว่าเขาอยู่ใกล้ๆที่นี่ค่ะ แต่ฉันไม่ไม่รู้จักเขา ทำไมเขา มีอะไรกับคุณที่ที่คุณต้องสืบหาเขาเหรอ มีสิครับ มีเรื่อง มีเรื่องอะไรล่ะ คือว่าเสือดำเสือดาวนั่น เขาเป็นคนที่ใจดำอำมหิต แต่ว่าประชาชนอีกปากหนึ่งกล่าวกันว่าเสือดำเสือดาวเป็นคนใจบุญ เป็นคนใจดีมีศีลธรรมมีน้ำใจ คอยปล้นคนร่ำคนรวยเศรษฐีนายทุนหน้าเลือดคนที่หากินบนหยาดน้ำตาของผู้อื่น ของประชาชนผู้ที่อยู่ ภายในประเทศชาติเดียวกัน นะ แล้วก็เอาเงินเหล่านี้มาแจกจ่ายให้คนยากคนจน เป็นความจริงอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าเสือดำเสือดาวเขาฆ่าพ่อผมนี่ครับเขาฆ่าเมียผมด้วย ฆ่าเมียผมกันเหรอครับ
อันนี้ฆ่าปุ๊บเมียผมกันนะ มุ่งปลุกในเพลงด้านเลยมวยเมียผม ตายหมดเลย
ใช่ครับ เอ๊ะ พ่อคุณชื่อไงอ่ะ ชื่อพร เมียคุณ ชื่อศรีนวล ไม่จริงค่ะ เสือดำเสือดาวถูกใส่ร้ายป้ายสีแล้วแน่นอนที่สุดค่ะ แล้วคุณรู้ได้ไงอ่ะ ถ้าฉันบอกความจริง คุณต้องเชื่อฉันนะ ขุนศึก ทำไม ฉันบอกความจริงให้คุณรู้ หวังว่าคุณคงจะเชื่อฉัน เสือดำเสือดาวถูกสวมรอยแน่นอนแล้วเสือดำเสือดาวไม่เคยฆ่าใครที่ไหน เขาเพียงแต่ปล้นเฉยๆนอกจากว่าเขาจนตัวเองเท่านั้น คนอื่นจะฆ่าเขาแล้วเขาจึงได้ฆ่าด้วยความ เออจำเป็นค่ะ เอ๊ะ คุณรู้ได้ไงอ่ะฉันรู้ค่ะ ฉันจะบอกคุณตรงไปตรงมาว่า ฉันนั่นคือเสือดาวฮะ คุณเสือดาวเหรอเนี่ยค่ะจับจับ นางเสือดาวนางตัวดี ฉันไปทำอะไรให้เธอจงเกลียดจงชังนัก ฉันสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรกับเธอ ที่เธอจำเป็นจะต้องฆ่าพ่อฉันฆ่าเมียฉัน บอกเดี๋ยวนี้ คุณคุณขุนศึกฟังฉันก่อนไม่ฟังใครละ ฉันจะจับตัวเธอเดี๋ยวนี้ แล้วฉันจะฆ่าเธอทรมานให้ตายมันอย่างกับเธอฆ่าเมียฉัน ลูกฉันต้องพิการแขนด้วนเพราะมีดของเธอเธอต้องตายโอ๊ยปล่อยฉันนี่ครับปล่อยสิจะไม่ได้จะไม่ได้ อย่าเทว ฆ่าพ่อฆ่าเมียเราเป็นไม้เรา ป้าป้าเอาไว้ตายไม่ต้องไหว ปล่อยฉันนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยสิไม่ปล่อย งอสิงกับเสื้อเมื่อมาพบหรือรบกันดูเดือด เมื่อสิงกับเสื้อมาพบนี่รับกันดูเดือดวังจะเชือดเอาชีวิต และข้องนางไอ้ปลิดไอ้ เมื่อซ้ำต่อนึ่งเพียงยังสู้กับผู้ชายพ้นสุดท้ายเธอเนื้ออ่อน น้องดาวย้อนกำลังใจสิงบังคับเวลานี้จับเศร้าได้นี่แหละ จะทำลายพรหมจารีสิ่งที่หวัง รวบงัดแล้วมัดป้าลงมาตั้งมึงอยากดังต้องรับรับโทษทันปล่อยฉันนี่ไม่ปล่อย นางดาวตัวดี
เอาสิ ฉันพูดแล้วเธอไม่เชื่อเธอไม่รู้ฟังฉันบอกเธอตรงไปตรงมาว่าฉันไม่ได้ฆ่าพ่อเธอ ฉันไม่ได้ฆ่าเมียเธอ เอาสิเธอจับฉันมัดไว้แล้วเอาอะไรเธอทำก็ทำอะไรทำลงไปเลยตามใจที่เธอต้องการเอาเลย
แน่นอนไม่ต้องท้า
ไอ้
ฮะ นี่ คุณ คุณ
อะไร ฉีกเสื้อผ้าฉันหมดแล้วเห็นไหม
ตายแล้วลูกหมียทอง นี่ เม็ด ไขว้ห้าเม็ดล้อมเต้าถัน องค์หญิง นี่องค์หญิงราศีเหรอเนี่ย อะไรกัน องค์หญิงองค์หญิงอะไรกันฉันไม่เข้าใจ เออคุณคุณคุณครับ กรุณาไปใส่เสื้อผ้าสมัยสิครับ อ้าวทำไมเธอเปลี่ยนใจไม่ฆ่าฉันแล้วเหรอไม่ไม่ฉันไม่กล้าไม่กล้าทำอะไรเธอแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เธอไปใส่เสื้อผ้าสมัยสิเชิญเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ เออ กล่าวถวายบังคมไปค่ะองค์หญิงราศีฮะ อะไรกันนี่ขุนศึก ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูด เราน้องคุณศึกกันไรมั้งอ่ะเห็นสิครับ ผมฉีกเสื้อของเธอเมื่อกี้ มีไฝล้อมเต้าถันห้าเม็ด อ๋อพบเลว พบเลวองค์พยาธิ องค์รัชายาตไม่ใช่องค์พยาธิ ปลื้ออย่าจ้องนี่กูตอบกูหันนั่นนะมันกูเล่งไม่ทันกูจำไม่ถูก ควรมันก้าวยำนั่น องค์หญิงที่ไหนกันองค์หญิงนั่นคือองค์หญิงราศี เป็นธิดาของพระนางบุษบง แห่งนครปัญจนคร นะ ซึ่งตอนนั้นชาวพม่าได้จับตัวมาเป็นตัวประกัน เมื่อตอนที่เกิดศึกสงครามในครั้งนั้น นะเออแล้วพ่อแม่คุณรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน ฉันไม่มีพ่อแม่ที่แท้จริงหรอกฉันมีแต่พ่อแล้วก็เป็นแต่เพียงพ่อในนามเท่านั้น ใครนะครับพ่อคุณน่ะ เขาชื่อขุนพลกะละมังค่ะ ว้า ชื่อน่าจักป้านะ ล้างถ้วยก็ได้ชื่อปอตึนนี่ ขุนพลกะละมัง แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะเขาอยู่ในประเทศพม่าค่ะ โอ้ มันใกล้ๆความจริงเข้ามาแล้ว อยู่ที่ประเทศพม่าค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ล่ะ ก็พ่อของฉันนะเขาส่งตัวฉันพร้อมด้วยพี่เสือดำเข้ามาปฏิบัติงาน มาฆ่าควันบรรดาบุคคลที่เป็นคนที่โกงที่คดในข้องอในกระดูก คนที่ เอ่อเป็นนายทุนหน้าเลือดคนที่ไม่มีความสงสารคนยากคนจน นะ อ๋อเหรอจ๊ะ ค่ะ เอาอย่างนี้กันแล้วกันเพื่อความแน่นอนใจ อยากจะรู้ว่าคุณคือองค์หญิงใช่หรือเปล่า เอ่อคุณกรุณานำผมไปพบกับขุนพลกะละมังได้หน่อยไหมครับ ย่อมได้ค่ะ ไปที่ประเทศพม่าเหรอคะใช่ เอาล่ะฉันก็อยากรู้ เพราะว่าฉันเองก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ฉันเป็นใคร พ่อขุนพลกะละมังก็ไม่เคยเอ่ยความจริงให้ฉันรู้ ก็ใช่สิครับงั้นเราไปเข้าไปในประเทศพม่าแล้วก็ เอ่อไปพบพ่อของคุณอยากจะถามดูให้รู้เรื่องราวว่าคุณเป็นลูกเต้าเหล่าใครที่แท้จริงทำไมจะต้อง มาอยู่มันเป็นคนชาวพม่าและทำไมจะต้องมาปฏิบัติงานอยู่ในเมืองปัญจานครหรือว่าเมืองไทย ค่ะ งั้นฉันขอเวลาหน่อยเถอะขอเวลาทำอะไร เออเขียนจดหมายทิ้งไว้กับพี่ดำนะถ้าหากว่าพี่ดำมาถึงพี่ดำเนี่ยก็จะต้องค้นคว้าหาฉันเพราะพี่ดำรักฉันมาก นะ เวลาไม่มีฉันก็จะสงสัยอ่ะว่าฉันน่ะถูกฉุดไปไหนฉันไปเที่ยวหรือว่าฉันจะไปทะเลถลายอยู่ที่ไหนก็จะมีความเป็นห่วง ฉันขอเวลาเขียนจดหมายแล้วก็ทิ้งเอาไว้ งั้นก็จัดการเลยฮะ งอนี่กายเนื้อเนียนตะนังเขียนบัดนี้แต่จดหมายนี่เลย มาตั้งเอาไว้เสื้อดำไว้ที่หน้าทำใหญ่ มาเขียนละพับใส่สองของยอดใหญ่มาพี่ไปใจเบา เราเข้าสู่ราชวัง เรามีกับปลองโยธาก็รัตตอนนี้ช้าไม่ได้ รีบพากายตัดบุกมาตามริมรุกข้าง เดินลัดตัดทางกลางดงรังไปหาคุณพลกะละมัง พอตัดไม่ยังเท้าดอง พอตัดไม่ยังเท้าดอง นำท่านผู้ชมมาพบกับเสือดำ ตลอดทั้งในเนือในนุ้ยในเท่งแล้วก็บักหำ ออกเดินทางจากถ้ำ เพื่อปฏิบัติงานตามที่เขาเคยทำเป็นกิจวัตร วันนี้มาอยู่ที่ตำบลทุ่งโพราย มานั่งคุยที่ใต้ร่มไม้พร้อมด้วยคนทั้งสี่คน เพื่อต้องการจะพักผ่อน เพราะแดดมันร้อนมาก แล้วเขาทั้งห้าชีวิตจะไปไหนต่อไปพบใครต่อก็โปรดติดตามดูต่อครับ